สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนลุงเลิศนะครับ ผมเนมแล้วก็ลุงเลิศนะครับ ผมเดี๋ยวพา ครับผมเดี๋ยวจะพามาดู
วันนี้อากาศหนาว
การให้น้ำในช่วงหน้าหนาวนะครับ ในช่วงหน้าหนาวของ โซนภาคอีสานนะครับ ก็วันนี้ค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ ก็ในภาคอีสานก็หนาวแบบนี้อยู่ทุกปีนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นสระน้ำของสวนนะครับ ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าเนี่ยเหมือนจะมีอายแห่งความเย็นนะครับ ละอองพุ่งขึ้นตลอดเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามองผ่านกล้องจะเห็นไหม นะครับ เหมือนบ่อน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เมฆหมอกเนี่ยเยอะมากนะครับ โอ้ยหนาว อุณหภูมิวันนี้ผมวัดได้ก็ ถือว่าก็อุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับ ไม่หนาวเท่าที่ผ่านมา วัดได้ก็อยู่ที่ประมาณ อ่าสิบองศานะครับ สิบ สิบเอ็ดองศาตัวเนี้ยแจ้งเตือนผ่านแอปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกล้องไปด้านหน้านะครับ วันวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ พามาฟื้นต้น หลังจากหนาวนะครับ ครับผมไหนเลยครับ เดี๋ยวผมจะพามาฟื้นต้นหลังจากหนาว โดยเทคนิคที่ทำเนี่ย นะครับ เป็นที่สวนเท่านั้นนะครับ สวนอื่นผมไม่ทราบว่าทำอย่างไรนะครับ แต่สวนผมผมจะฟื้นต้นอย่างนี้ทุกปีนะครับ ถามว่ามันได้ผลไหมก็ โอเคครับผม ตอนนี้ลมเริ่มหมดไปแล้ว นะครับ ลมเริ่มหมดไปแล้ว อันดับแรกเลยคือระบบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูระบบน้ำก่อนเลย การให้น้ำหน้าหนาวเนี่ย ที่สวนให้ ทุก ทุกเช้านะครับ ให้ทุกเช้าเลยสองหัวแบบนี้นะครับ ทุกเช้าเลย นะครับ ให้น้ำทุกเช้าสองหัวแบบนี้ แต่ตอนนี้น้ำยังไม่เต็มสายนะครับ เลยไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวน้ำค่อยๆเต็มสายเดี๋ยวน้ำก็จะกระจายออก เนี่ยครับ ในรัศมีของน้ำก็ผมยืนอยู่ยังถูกน้ำนะครับ อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยครับ รัศมีจะอยู่ที่ประมาณถ้าเกิดสองหัวชนกันนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็หัวฝั่งนู้น ก็ น่าจะรวมๆแปดเมตรนะครับ น่าจะเกินด้วยซ้ำ เนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือการเหวี่ยงน้ำในหน้าหนาวเพราะว่าต้องกระจายความชื้นนะครับ ให้ได้ พูดง่ายๆคือให้ได้เยอะที่สุด เอาเอาให้เต็มแปลงเลยนะครับ ในการทำทุเรียนในโซนภาคอีสานเนี่ย ถ้าเกิดน้ำไม่พอใบร่วงนะครับ มันเกิด ลาน้ำค้างแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรายังน้ำไม่พออีก นะครับโดนแดดเผาโดนอะไรเข้าไปอีกเนี่ย ก็หนักกว่าเดิมนะครับใบเนียนเหลืองแล้วก็ร่วงเลยแต่ถ้าเกิดเรา มีน้ำที่เพียงพอนะครับตีระบบน้ำวงให้กว้างที่เพียงพอแล้วก็ให้น้ำในปริมาณที่มาก ตัวเนี้ยจะช่วยได้นะครับเนี่ยคือผมทดลองจริงๆ นะครับ ส่วนท่านที่ทำทุเรียนในโซนภาคใต้หรือภาคตะวันออกอาจจะขัดขัดหูหน่อย นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะมองว่าทำไมให้เยอะจัง เดี๋ยวก็เป็นรากเน่าเดี๋ยวก็ถ้าเกิดติดดอกดอกก็ร่วงอะไรประมาณนี้ครับ แต่ในโซนภาคอีสานไม่อย่างนั้นนะครับ คือมันแล้งมันแล้งจริงๆ นะครับประสบการณ์ผมอาจจะน้อยก็จริงแต่ว่าผมก็มีพวกพวกที่ทำทุเรียนโตแล้วในโซนภาคอีสานเหมือนกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆนะครับ เนี่ยรัศมีเหวี่ยงน้ำก็ต้องเหวี่ยงให้ไกลออกนอกทรงพุ่ม นะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังนะครับคลิปนี้ผมขอยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเราต้องเหวี่ยงน้ำออกมาให้ถึงประมาณเนี้ยให้ให้เลยทรงพุ่มออกมาไกลๆนะครับ คือทุเรียน ในภาคอีสานเนี่ย ฝนมันแค่ไม่กี่เดือนนะครับ แล้วนอกนั้นคือมันแล้งหมด นะครับแล้งหมดแล้วทีเนี้ย ตอนหน้าฝนระบบรากทุเรียนเนี่ย คือตอนนั้นมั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 นน้ำมันเปียกทั่วสวน นะครับแล้ว รากทุเรียนเนี่ย มันแทงได้นะครับมันก็เดิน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 ออกมา บางทีระบบน้ำเนี่ย หัวสปริงเกอร์เราแต่ละสวนเนี่ยไปอยู่ที่โคนหัวเดียวพอนึกออกไหมครับ เป็นอย่างนั้นและส่วนมากก็จะเป็นมินิสปริงเกอร์กันในสวนภาคอีสานนะครับ เป็นมินิสปริงเกอร์กันพอทุเรียนเจอหน้าฝนเนี่ยระบบน้ำเออไม่ใช่เลยครับน้ำมันเต็มสวนคือน้ำมันฝนมันตกทั่วสวนเนี่ยระบบรากมันก็แทงออกมาเดินออกมาได้เดินออกมาได้ไกล พอหมดฝนเท่าไหร่เมื่อนั้นแหละครับ เราก็ให้น้ำปกติ แต่การเหวี่ยงน้ำเนี่ยมันอยู่ในบริเวณเล็กๆรากมันเดินออกมาเลยแล้ว พอนึกออกไหมครับรากมันเดินออกมาเลยแล้วเราให้น้ำใน บริเวณทรงพุ่มเล็กๆตรงนั้นนะครับ และดินในภาคอีสานถ้าเกิดมันแห้งแล้ง มันแตกระแหงนะครับแล้วมันแตกระแหงทำให้รากฝอยทุเรียนเนี่ยขาด นั่นแหละครับคือปัจจัยสาอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทุเรียนเนี่ยใบร่วงนะครับ ก็มันก็จะเป็นผล ต่อกันหลายๆอย่างนะครับ หลายๆปัจจัยมันส่งผลหมด แต่ที่หลักๆที่สวนเนี่ยตอนเนี้ยเจอหนาวกับลมแล้วก็แดดนะครับบวกกับราน้ำค้างตัวนี้แหละครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ทำอะไรกับเขาได้ ยากมากเลย ทั้งหมดนะครับสองร้อยสี่สิบหัวสปริงเกอร์นะครับ ที่สวน นะครับอัดพร้อมกันแบบนี้ เอาละ เนี่ยครับ ตัวอย่างน้ำก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหม ออกไกลหน่อย ก็ให้อย่างเงี้ยครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อยู่ทุกวันนะครับ ให้ทุกวันจริงๆ ถ้าเกิดไม่ให้ทุกวันใบร่วงเยอะกว่านี้เพราะปีก่อนผมเจอมาแล้วนะครับ ปีก่อนผมเจอมาแล้วผมก็เชื่ออาจารย์หลายๆท่าน ให้น้ำวันเว้นวัน โอ้ยใบนี้ร่วงหมดเลยครับผม แทบไม่เหลือใบ ปีนี้ดีหน่อยนะครับร่วงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะพ่วง เอาไม่ดีกว่าเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับเรื่องในการ อ่าฟื้นต้นหลังจากหนาว ครับเพราะว่าวันนี้ผมก็หนาวพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ อ่าที่ท่านเห็นอยู่นี้ผมชี้แจงก่อนเลยนะครับเป็นขี้ควายนะครับ เนี่ยครับดำๆเนี่ยขี้ควายนะครับรอบเลย มันใส่ได้นะครับขี้ควาย ไม่ต้องดราม่านะครับมันใส่ได้ การันตีเลยมันใส่ได้และไม่เป็นเชื้อราด้วยถ้าเกิดเราดูแลได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลย อ่า คนที่เข้ามา ดูสวนเมื่อวานนะครับ น่าจะรู้ดีเพราะว่าถ้าเกิดดูคลิปอยู่นะครับเพราะว่า มาช่วยผมใส่ด้วย <laughs> นะครับมาช่วยผมใส่ด้วย ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เนี่ยครับต้นไหนที่ใหญ่ๆหน่อยก็จะเป็นสามหัวแบบนี้นะครับ ทุเรียนอายุสามปีเหมือนกันนะครับสามปีทั้งหมดเลย โอ้ยหนาว เนี่ยครับ นี่การให้น้ำ ในการเอาดอกทุเรียนในโซนภาคอีสานง่ายมากนะครับ ง่ายมากเลย ไม่ต้องหยุดน้ำไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันได้อายุมันมันออกเลยนะครับสามปีสี่ปีมันออกดอกเลยท่านจะได้สอยทิ้งด้วยซ้ำนะครับ คนทำทุเรียนในโซนภาคอีสานจะรู้ดีว่าดอกออกเยอะมากแต่ว่าเก็บใบยากมากนะครับ เก็บใบเก็บดอกยากมาก ต้องให้น้ำเยอะจริงๆนะครับดอกถึงจะติด อ่าโอเคครับผม วันนี้ผม ทิ้งคลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ หนาว ผมอยากให้ดูหลายท่าน สอบถามผมมานะครับเรื่องการให้น้ำให้ยังไงนะครับ วันนี้ผมเลยเปิดให้ดูเลยอันที่จริงผมให้เสร็จไปแล้วนะครับ เสร็จไปแล้วเริ่มให้ตั้งแต่ น่าจะประมาณตีห้าเกือบหกโมงนะครับ เริ่มให้น้ำก็ประมาณเสร็จทั้งสวนเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณสามสิบนาที นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ในการเหวี่ยงน้ำ จาก จากนู่นนะครับเหวี่ยงมาจนถึงท่อเมนนะครับนี่ท่อเมนยังไม่ได้เอาลงฝังดินนะครับ ก็เผื่อได้ขยับขยายอะไรอีกผมก็เลยยังไม่กล้าเอาลงดินตอนนี้ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปฟื้นต้นหลังหนาวให้อีกทีหนึ่งนะครับ บวกด้วยพวกการใช้ยาในการเข้ามาช่วยนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ